สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาถ่ายวิดีโอให้เห็นบรรยากาศตอน เย็นๆนะคะ ของโครงการบ้านณัฐพัชรนะคะ โครงการนี้นะคะตั้งอยู่ที่ หมู่ 12 ตำบลเบิกไพร อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรีนะคะ ตอนนี้ไฟติดแล้วนะคะ คือ วันนี้เราติดรั้วหน้าไฟรั้วหน้าแล้วนะคะ เป็นเราใช้ระบบ อัตโนมัตินะคะ ถ้า บรรยากาศข้างนอกมีความมืดนะคะ ไฟก็จะติดให้อัตโนมัติเลยค่ะ แต่เราต้องเปิดสวิตช์ไฟฟ้าด้านในไว้นะคะ ส่วนถ้าตอนเช้ามา แสงสว่างมากพอก็จะดับไปเองนะคะ อันนี้ให้เห็นดูหลังคาทรงปัญญานะคะ รั้วสูง1เมตร92เซนนะคะ รั้วสูง1เมตร92เซน มีความเป็นส่วนตัวมากๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวประตูด้านหน้านี้นะคะ จะเป็น ประตูเหล็กที่เราสั่งด้านหน้านี้นะคะ จะเป็นประตูเหล็ก ฉลุลายนะคะ ทั้งหมดจะเป็นกรอบนี้ทั้งหมดนะคะ จะเป็นลายใบไม้นะคะ จะเป็นลายใบไม้ แต่ว่าจะเป็นลายใบไม้แบบใหม่นะคะ ที่จะไม่ซ้ำกับ ที่เราเคยใส่ให้ลูกค้ามานะเพราะว่าเราต้องการให้มีความ แตกต่างกัน แล้วก็ไม่อยากให้บ้านโหลนะคะ แต่ละแบบก็จะสั่งให้ไม่เหมือนกัน กรอบนี้นะคะ ทั้งหมดเลยค่ะ รวมถึงประตูหน้าที่เราตอนนี้เราทำกันสุนัขไว้กัน แล้วก็ไม่ให้ใครเข้านะคะ ยกเว้นลูกค้า หรือว่าช่างที่จำเป็นต้องทำงานบางอย่างนะคะ ก็จะปิดกั้นไว้ ท่านใดที่ จะดูบ้านนะคะ ก็ ติดต่อที่เบอร์นี้นะคะ เพราะว่าข้างในเราจะล็อกกุญแจไว้นะคะ ข้างในทำความสะอาดแล้วก็จะไม่ให้ใครเข้านะคะ ยกเว้นคุณลูกค้านะคะ ก็ต้องโทรนัดก่อนสัก ชั่วโมงหนึ่งนะคะ นี่คือรั้วนะคะ ส่วนถนนนะคะ กว้าง 6 เมตรนะคะ แล้วบ้านหันหน้าไม่ชนกันนะคะ อันนี้คือไฟนะคะ สวยงามค่ะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดเดี๋ยวให้ดูข้างในนะคะ ให้ดูที่โรงจอดรถนะคะ จอดได้ 4 คันนะคะ วันนี้เราจะมาถ่ายวิดีโอข้างนอกนะคะ ตอนนี้ นะพรุ่งนี้ช่างก็จะมาเก็บสีฝ้านะคะ สีฝ้านี่ เรากำลังเลือกอยู่ว่าจะใช้สีอะไรดี เพื่อให้บ้านแบบดูโดดเด่นนะคะ แต่อาจจะเป็นสีเดียวกับ ลายบันไดนะคะ แล้วก็ทางโครงการเรานะคะ มีการ ที่จะติดไฟสวนให้กับลูกค้าด้วย เรามีการเดินไฟไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็รอเลือกแบบ ของประเภทหลอดไฟว่าจะใช้แสงแบบไหนอะไรยังไงนะคะ นี่สวยงามแล้วก็มีงานตกแต่งเล็กๆน้อยๆที่จะเพิ่มความหรูหราให้กับบ้านเรานะคะ ตรงช่องนี้นะคะ เดี๋ยวจะ มีลายฉลุมาติดนะคะ รับรองสวยมาก แล้วด้านข้างนี้นะคะ นี่เก๋ๆเลยค่ะ ทางโครงการเรานะคะพี่สุกี้ได้ออกแบบเป็นที่นั่งเล่นชมสวนนะคะ ไว้ปาร์ตี้ค่ะ มีที่พักแขนด้วยนะคะ เก๋ๆเป็นงานดีไซน์ที่เราโครงการเราออกแบบให้กับคุณลูกค้านะคะ แล้วก็ใช้พื้นที่ใช้สอยให้เป็นประโยชน์ด้วยค่ะ นี่คือด้านข้างเดี๋ยวจะทำด้านข้างนี้ก็จะมีที่นั่งเดี๋ยวจะทำพนักพิงแขนให้ด้วยนะคะ กระจกมีการ ตีตารางให้แบบเก๋ๆไปเลยนี่ส่วนด้านข้างนะคะ อย่างกว้างมีพื้นที่ที่จัดปาร์ตี้ได้เลย ส่วนรั้วนะคะเรา ให้มากกว่า1เมตร50นะคะ ก็คือ ถ้ารวมส่วนฐานด้วยก็คือประมาณ1เมตร92เซนนะคะ โครงการบ้านณัฐพัชรท่านใดจะสนใจจะชมภายในนะคะ ก็ติดต่อ ที่พี่สุกี้ได้นะคะที่ 0815275535 นะคะ หรือ 0988891996 ค่ะ สำหรับวันนี้ให้ดู ในเรื่องของภายนอกนะคะ สวัสดีค่ะ